สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ อี พี สี่สิบ นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้เป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงนั้นและ Comment เด่นๆในช่วงนี้นะครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะเวลาคิด topic อะไรหรือตั้งหัวข้ออะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับแล้วก็เวลา comment อะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกันฮะ ประจักษ์ให้เห็นมาแล้วฮะ เอาละใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้เจอทุกวันพุธนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝาก comment ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม comment มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้ comment จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ ไม่ได้เสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ topic อะไรเด่นๆและ comment อะไรโดนๆครับไป อายุ ยี่สิบเจ็ด แต่เป็นได้แค่ยามมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวไม่มีบ้านเช่าหอพักอยู่ชีวิตล้มเหลวไหมครับ อะไรคือล้มเหลวแล้วอะไรคือประสบความสำเร็จฮะ เดี๋ยวไปดู comment ดีกว่าเขาว่ายังไงกันบ้างครับปาชีวิตที่ดีควรเริ่มต้นด้วยการไม่ดูถูกตัวเองครับ สุดยอด เหมือนโดนไม้ตีแสกหน้าฮะ พี่ยามที่บริษัทผมครับอ่านหนังสือสอบติดนายสิบครับทุกวันนี้เป็นตำรวจแล้วฮะ ความพยายามที่ไหน ใช่อยู่ที่ไหนมาหาผมหน่อย มีคนบอกขยันตั้งใจครับสอบเลื่อนชั้นจากยามเป็นรปภ มันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ มีคนบอกผมเคยรับจ็อบเป็นยามครับตอนเป็นนักเรียนครับแต่ปัจจุบันผมจบโรงเรียนนายร้อยจปรครับเป็นนักบินยศพันเอกแล้วครับ ไม่ดูถูกตัวเองครับผม ต้องครับมีคนบอกจริงมากครับเห็นข่าวเราพอใช้เวลาว่างอ่านหนังสือสอบครับจนติดเป็นปลัดอำเภออยู่นะพลิกชีวิตได้เลยครับแค่อย่าท้อและดูถูกอาชีพเลี้ยงตัวเองครับอย่าดูถูกตัวเองครับถูกต้องฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับผมถ้าให้สลับร่างกับแมวได้หนึ่งวันคุณอยากจะทำอะไร ไม่น่าถามฮะรู้กันอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดู comment ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ comment ของผมเองนะครับไปอยากลองปีนมุ้งลวดอยากรู้มันสนุกแค่ไหน โอ้อยากบิดขี้เกียจแบบยืดๆของแมวอ่ะ สุดยอด มีคนบอกอยากนอนในส้วมแมว มีคนบอกอยากไปหลังคาบ้านไปดู เออจุดๆๆแล้วกันนะครับมีคนบอกอยากนอนแล้วตื่นมากินแล้วแม่ก็พาไปเที่ยวด้วยฮะ มีคนบอกอยากนอนบนหน้าคนอยากรู้ความรู้สึก มีบอกอยากลองโดดกำแพงหนีพ่อดูค่ะ <laughs> เออน่าสนใจนะฮะ มีคนอยากลองกระโดดตีลังกาแล้วลงมายืนสี่ขาแบบไม่เจ็บนะฮะ เออว่ะน่าสนใจนะเนี่ย อ่ะรับเพลินนะทาสแมวเนี่ย <laughs> เออมีคนคิดนะครับมีคนบอกอยากงอนแบบไม่มีเหตุผลแล้วมีคนตามง้อแบบไม่คิดนะครับและไม่โดนด่าว่าเง่านะครับ อันนี้ส่วนตัวแหละเราว่านะ มีคนอยากลองตบทาสดูค่ะ <laughs> จ้วงแรงๆอะนะ เดี๋ยวคนบอกอยากใส่เดี่ยวกับแมวส้มครับ <laughs> นี่ดุจังวะเราเนี่ยเออ สังคมโรงงาน วี เอส สังคมออฟฟิศต่างกันยังไง ต้องถามด้วยใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า comment เป็นอย่างไรกันบ้างครับไปโรงงานดูกว้างขวางใหญ่โตออฟฟิศอยู่แค่ตึกในห้อง เออก็ใช่นะ <laughs> ก็จริงของเขานะครับ เข้าใจเลยฮะมีคนบอกเคยเป็นทั้งพนักงานออฟฟิศกับหนุ่มโรงงานนะครับบอกเลยว่าเหมือนกันอยู่อย่างนะครับเหนื่อยครับเหมือนกันแต่เหนื่อยคนละแบบฮะ มีคนบอกเดาเหนื่อยกายกับเหนื่อยใจสินะ แล้วเจ้าของโพสต์มากดขำฮะ มีคนบอกออฟฟิศเราอยู่กันแบบพี่น้องฮะ ทำไมเอาครอบครัวมาอยู่ที่บ้านเลยหรือที่ทำงานเลยหรือไงมีคนบอกโอ้เมียใครมึงก็ดูกันดีๆนะเวลาเตาะกันนี่สนุกกันใหญ่ แบบใดฮะ <laughs> เราอยากรู้ไงอ๋อแบบครอบครัวแบบแรกที่เขาบอกนะ เขาบอกโรงงานอยู่กันแบบเพื่อนครับออฟฟิศอยู่กันแบบครอบครัว อ๋อมันต่างกันนี่เองนี่เพิ่งรู้นะฮะเนี่ย บอกโรงงานร้อนออฟฟิศจะหนาวฮะ <laughs> โรงงานเขามีแอร์นะ เออนะครับเขาบอกสังคมสังคมโรงงานส่วนใหญ่มักจะเป็นคน อ๋อโอเค นี่เป็นเป็นแนวเหยียดซะละ <laughs> ไม่เป็นไรครับก็เป็นวิธีการคิดแต่ละอย่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> สุดยอดฮะชอบชอบความคิดเห็นลูกสาวอยู่ป ห้า อายที่พ่อเป็นไรเดอร์ครับบอกสามีให้เลิกทำหรือสอนลูกใหม่ดีคะ <laughs> ไปไปดู comment กันดีกว่าสนุกแน่นอนสอนลูกสิครับคุณค่าของพ่อคืออะไรครับไม่ใช่หน้าตาที่เป็นหน้าที่การงานครับแต่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนั่นคือคำว่าพ่อโหคมกริบคมจัด ถูกต้องฮะ มีคนบอกครับสมัยเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับโรงเรียนดังเอกชนย่านบางบอนครับเพื่อนมีพ่อขับแท็กซี่ครับเพื่อนทุกคนมองกันว่าโคตรเท่โคตรดีเพราะพ่อมันขับรถส่งได้ตลอดนะครับ มีคนบอกครับทุกอาชีพมีเกียรติครับก่อนที่แม่จะโพสต์ครับแม่ควรทบทวนตัวเองก่อนครับคำตอบมันอาจจะอยู่ในตัวแม่อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงฮะเอ้ยสุดยอด ก็คือคำถามไม่ใช่คำตอบคำตอบอยู่ในคำถาม นะครับ มีคนบอกว่าแม่เขารู้เปล่าว่าต้องสอนน่ะเขาได้แต่อยากถามหาวิธีที่มันจะดีที่สุดไม่เห็นต้องไปว่าเขาเลยนะครับเออก็เรื่องของเขาสิ มีคนบอกจริงค่ะบวกหนึ่งนู่นนี่นั่นครับก็จะเป็นแล้วแต่ความคิดเห็นครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับเอาส่วนหัวด้วยแล้วกันนะ มีคนบอกไม่แปลกครับที่ลูกจะอายพ่อเพื่อนเขาเป็นครับตำรวจทหารกันครับแล้วเค้ก ที่จะไปสอนและเด็กนะครับอ๋อแล้วเด็กที่จะสอนกับลูกคนอื่นได้ยังไงครับผม ไม่เห็นเกี่ยวเลย ผมเรียนสมัยม.ปลายไม่มีใครมาเป็นอะไรเลย มันไม่อยากจะบอกด้วยซ้ำว่าบ้านมันทำอะไรใช่ป่ะเพราะเป็นส่วนของเขาแต่ส่วนตัวเราคือเป็นนักเรียนแล้วก็เรียนอยู่แล้วก็มีเพื่อนแค่นั้นเองป่ะวะ ใช่ไหมอย่างเพื่อนผมก็จะเป็นแบบเพิ่งรู้ตอนบางทีแบบแล้วอายอมรับเลยสมัยเด็กๆผมก็มีการไปเล่นเกมอ่ะแล้วก็เรียนผมก็จะอยู่ข้างๆรั้วอะไรบางอย่างครับแล้วปีนเข้าไปดันไปเจอกับ คุณพ่อของเขาแล้วก็แบบเออนั่นแหละ เกือบแล้วไง เออแล้วก็ดีเขารู้จักแล้วเราก็พาเราไปข้างนอกได้ นะฮะก็ถือว่าแล้วแต่คนผมว่าขึ้นอยู่กับหน้าที่ครับแต่สุดท้ายต้องอย่าลืมหน้าที่ความเป็นมนุษย์ความเป็นพ่อความเป็นแม่นะครับสิ่งนี้ไม่ควรลืมนะครับ เออโกรธผัวแล้วบล็อกผัวนี่ต้องเป็นคนยังไงครับ ไม่น่าถามนะเราอ่ะ เดี๋ยวไปดู comment กันดีกว่านะครับว่าพูดยังไงกันบ้างครับปาไม่หาผัวใหม่ก็ดีแล้วค่ะ จุกไหมล่ะ จะบอกโหดเกินนะครับมีคนบอกว่าอย่าสำคัญตัวผิดนะครับ มีคนบอกบล็อกหยอกกันเฉยๆมึงหยอกกันแรงโพด มีบอกวันนี้ที่รอคอย มีคนบอก พอดีโสดรอดตัวไป เออ ได้เหรอวะ เออสุดยอดฮะยอมรับไปเลยเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มไม่หักอะไรทั้งนั้นน่ะ เออคุณคิดว่าอะไรทำให้ความรักยั่งยืนถึงยามแก่ชราจนเสียชีวิต <laughs> ยากเลยอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปดูทับ comment กันดีกว่านะครับว่าเขาพูดอะไรยังไงกันบ้างครับไป อาการหูตึงครับ มีคนบอกเลียวมากพี่ชาย มีคนบอกน่าจะมีส่วนฮะ แล้วก็จุ๊จุ๊ปากไว้ด้วยนะครับเป็นซีซัส มีคนบอกความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานที่ควรมีในชีวิตคู่นะครับและความเข้าใจจะประคับประคองชีวิตคู่ให้อยู่ยาวนานนะฮะแล้วก็การหูตึงเนี่ยฮะ มีคนบอกจริงครับหูตึงช่วยได้มากครับ มีคนบอกปวดหลัง มีคนบอกข้อเข่าเสื่อมด้วยค่ะไปไหนมาไหนไม่รอดครับใจอยากจะไปแต่ข้อเข่ามันทรุดครับเดินไปไม่ถึงหน้าบ้านก็ปวดร้าวนะครับเจียนจะไม่มีชีวิต มีคนบอกความไว้เนื้อเชื่อใจได้และเชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะ ผมมาแนวจริงจังเลยนะเนี่ย นี่พี่อ้อยพี่ชอตปะคะเนี่ย ผมบอกเอ้าจริงนะป้าผมบอกแกล้งกันทำเป็นไม่ได้ยินเสียงบ่นบ้าง โอ้ดังขนาดนั้นนะ เออ มีคนบอกครับจริงจังนะความซื่อสัตย์ความเข้าใจการปรับให้เข้ากันนะครับการให้อภัยกันครับความมั่นคงในความสัมพันธ์ครับดูแลเอาใจใส่กันและกันนะครับ support และส่งเสริมกันและกันครับ เป็นผู้ใหญ่อ๋อผู้ให้และผู้รับแก่กันและกันนะครับยาวเชียร์นึกว่าเรียงความเนี่ย อ๋อเป็นคำตอบคอมเมนต์นี่นะ ดีฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไปครับขอบคุณทุกคนด้วย